กรุณาสวมหน้ากากค่ะ กรุณาสวมหน้ากากค่ะ ผ่านค่ะ
สวัสดีครับผมพี่เสือครับผมเกิดโควิดชีวิตก็เปลี่ยน ไหนจะต้องใส่แมสและยังต้องตรวจอุณหภูมิอีก โอ้โห ช้ามาก ไหนเวลาจะเข้าไปออฟฟิศต้องทำไมก่อนฮะ ต้องสแกนนิ้วด้วยต่อคิวยาวมาก ช้ามากอ่ะถ้าเกิดจะให้มันเร็วขึ้นทำไงจ้างคนเพิ่มเพิ่มอุปกรณ์ สิ้นเปลืองป่ะ สิ้นเปลืองไหมโอ้โห ไม่มีประโยชน์บอกเลย บอกตรง แล้วถ้ามีเทคโนโลยีที่มาช่วยเพิ่มความรวดเร็วแม่นยำลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยล่ะ พี่เสือขอแนะนำกล้องวัดอุณหภูมิของดา เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้ครับเป็นได้มากกว่ากล้องวัดอุณหภูมิทั่วไป นอกจากจะวัดอุณหภูมิแล้วนั้น ยังสามารถตรวจจับใบหน้าและตรวจจับการใส่แมสได้อีกด้วย จะใช้เป็นกล้องจุดคัดกรองก็ทำได้แม่นยำกว่าเครื่องวัดอุณหภูมิตัวอื่นๆ แน่นอน
กรุณาสวมหน้ากากค่ะ
โดยการวัดอุณหภูมิสามารถทำได้แม่นยำ
กรุณาสวมหน้ากากค่ะ
บวกลบไม่เกิน 0.5 องศาเท่านั้น และใช้เวลาเพียง 0.2 วินาที สแกนได้โดยไม่ต้องถอดแมส เรียกได้ว่าสแกนเร็ว ทะลุแมส ยังไม่เพียงเท่านั้นนะซาร่า ระบบยังรับรองการแจ้งเตือนอุณหภูมิเกิน และตรวจจับการใส่แมสด้วยเสียงถึง 2 ภาษา ภาษาไทย
ผ่านค่ะ
และภาษาอังกฤษ
Access granted.
ด้วยระบบอัลกอริทึมและ AI สุดอัจฉริยะ สามารถรับข้อมูลบนใบหน้าได้มากกว่า 360 จุด โดยการสแกนใบหน้านั้นสามารถจดจำใบหน้าพนักงานได้มากกว่า 100,000 คน เรียกได้ว่าแค่เดินเข้าออฟฟิศก็เหมือนตอกบัตรเข้าทำงานอัตโนมัติกันเลยทีเดียว และเจ้ากล้องตัวนี้ยังรองรับการทำงานร่วมกับประตูอัตโนมัติ วัดอุณหภูมิ ตรวจสอบใบหน้า ระบบก็จะสั่งการให้ประตูเปิดอัตโนมัติได้เลย พี่เสือบอกแล้วไงว่าเจ้าเครื่องตัวเนี้ยช่วยลดคนดูแล ลดค่าใช้จ่าย และยังเพิ่มความรวดเร็ว แม่นยำ และยังเพิ่มประสิทธิภาพอีกด้วย และนี่คือเครื่องวัดอุณหภูมิสแกนใบหน้าที่ทางพี่เสือแนะนำครับผม ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลย แล้วมาบอกนะว่ามาจากพี่เสือรีวิว เรามีราคาพิเศษให้ทันทีสำหรับวันนี้พี่เสือขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สแกนแป๊บ
ผ่านค่ะ
โอ้โห ได้แล้ว ทำงานทำงาน